ใจเราความรู้สึกเราอ่ะ
อืม
มันไปเกาะติดกับอดีตแล้ววันเนี้ยเรารู้มาเยอะขนาดเนี้ยเราจะเอาความทรงจำอันนั้นอะมาตัดสินปัจจุบันของเราอะได้ยังไงเรารู้มากขึ้นเราก็ต้องพัฒนาขึ้น
อืม เออ
เสก
เสก mindset
mindset สู่ความสำเร็จทุก mindset ของเรานะเราจะต้องประกอบไปด้วยเป้าหมาย
ใช่เป็นอันดับต้นเลยเป็นอันดับแรกเลยก็ว่าได้เนาะ
ถูกไหม ใช่แล้วนะคะแล้วสำหรับเป้าหมายของเราเนี่ยฝนเชื่อว่าเทรดเดอร์ทุกคนมี
เออ อืม คือไม่ว่าจะเป็นเทรดเดอร์หรืออะไรก็ตามนะคะทุกคนน่ะก็จะต้องมีเป้าหมายทั้งนั้นเนาะถ้าเกิดว่าเราอ่ะทำไปโดยไม่มีเป้าหมายอ่ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมคะว่าเราอ่ะจะไปไหนจะเดินทางไปไหนใช่ไหมเหมือนการเดินทางก็เหมือนกันเราก็ยังไม่รู้เลยไปเรื่อยๆแล้วเราจะถึงไหมอ่ะ
ส่วนอันที่2เนี่ยประสบการณ์ในอดีตของเราแน่นอนก็อาจจะมีประสบการณ์ที่ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีเวลาเรามองย้อนกลับไปในข้างหลังของเราอะ
อืม อืม ในอดีต
ในอดีตของเราอะเราก็จะเจอทั้งแบบเรื่องที่น่าจดจำและเรื่องที่เจ็บปวดแต่เราเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบไปขุดคุยอดีตที่เจ็บปวดเราก็เอามางองแงในปัจจุบันถูกต้องไหมเราก็จะต้องหาวิธีแก้ไขแล้วเดินต่อไปข้างหน้าหาจุดเปลี่ยนให้เจอ
อืม อืม ใช่ คือเราอ่ะจะต้องก้าวข้ามจุดนั้นมาให้ได้ก่อนเนาะ
ว่า ใช่
เพราะว่าบางอย่างเนี่ยเหมือนแบบเราอ่ะเข้ามาในวงการเทรดใช่ไหมคะ เราเคยมีประสบการณ์ในอดีตที่ไม่ดีเนาะ แบบว่าเราสูญเสียมาก่อนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอ่ะมาเจอสิ่งที่เราอ่ะสามารถเรียนรู้แล้วก็ทำให้มันสำเร็จได้ แต่ว่าเราอ่ะยังไม่สามารถที่จะก้าวผ่านได้เนาะ เพราะว่าประสบการณ์ในอดีตของเราน่ะมันเหมือนคอยตามหลอกหลอนนั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ใจเราความรู้สึกเราอ่ะ
อืม
มันไปเกาะติดกับอดีตที่เคยแพ้แต่ถ้าเรานะคะมีสตินะคะดึงสติกลับมานิดนึงเราจะเห็นเลยว่าวันนั้นที่แพ้อะรู้แค่นี้แล้ววันเนี้ยเรารู้มาเยอะขนาดเนี้ยเราจะเอาความทรงจำอันนั้นอะ
อืม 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 มาตัดสินใช่ไหม
มาเป็น มาตัดสินปัจจุบันของเราอะได้ยังไง
เออ อืม
เรารู้มากขึ้นเราก็ต้องพัฒนาขึ้น
เป็นความล้มเหลวในอดีตเนาะเราก็ไม่เอามาตัดสินในปัจจุบันนะคะที่เรามีเราเพียงแต่ว่าเก็บประสบการณ์นั้นเนาะเอามาเป็นบทเรียนนะคะเรียนรู้แล้วเพื่อที่ให้เราอะไม่ผิดซ้ำนั่นเอง
ใช่เพื่อให้เรารอบคอบกว่าเดิมลองดูซิว่าวันนั้นล่ะเรายังเติมอะไรได้ที่ทำให้เราเนี่ยสำเร็จได้มากขึ้นเราก็แค่เติมสิ่งนั้นเข้าไป่
เนาะ อืม ใช ในหัวข้อที่3นะคะก็คือคำแนะนำนั่นเองเนาะมนุษย์อ่ะคือไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ถูกไหมเราก็อยู่กันเป็นสังคมใช่ไหมคะคำแนะนำเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เราอ่ะได้เรียนรู้อีกอย่างหนึ่งนั่นเองจากคนที่เขามีประสบการณ์เหมือนกับการที่เราแบบได้เรียนรู้แล้วเพื่อนอ่ะออกมาแชร์หรือมาตกผลึกอะไรแบบนี้เนาะเราก็อาจจะได้ประสบการณ์ที่มากขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะจากสิ่งที่เราตกผลึกเองเนาะอย่างเช่นเนี่ยการที่เข้ามาเทรดตอนแรกอ่ะเราไม่มีความรู้ใช่ไหมคะแล้วเราอ่ะก็จะหาความรู้โดยกับคนที่เขาเนี่ยมีความรู้แล้วก็ทำสำเร็จมาก่อนเนาะเราก็เนี่ยไปรับคำแนะนำจากเขาก็คือการที่เราเนี่ยเข้ามาเรียนรู้นั่นเอง
อีกข้อหนึ่งนะคะก็คืออย่ายอมแพ้คำนี้ฝนแบบชอบ มากๆมันรู้ว่าแบบว่าเราเนี่ยจะต้องแบบทำเพื่อสิ่งนั้นให้ได้อะเป้าหมายอะยังคงเป็นเป้าหมายเดิมแต่วิธีการอะเราอาจจะเปลี่ยนไปเช่นวิธีการการเรียนรู้ของเราวิธีการการเข้าเทรดของเราวิธีการการ
อืม อืม อืม
confirm ของเราแต่เป้าหมายอะคือฉันจะต้องเทรดได้ฉันต้องเทรดทำกำไรได้วันหนึ่งที่เราเทรดเราแพ้ขึ้นมาเนี่ยอย่าเพิ่งยอมแพ้อย่าคิดว่าหรือมันไม่เหมาะกับฉันวะหรือฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้วะ
อืม ใช่ อืม
อะไรแบบเนี้ยคือมันมีอีกตั้งหลายวิธีค่ะเขาบอกว่าเป้าหมายเนี่ยเขียนไว้บนแผ่นหินแต่วิธีการเนี่ยเขียนไว้บนผืนทราย
อืม อา โอ
มันหมายความว่าผืนทรายอ่ะมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดใช่ปะแต่เป้าหมายของเราอ่ะยังไงเราก็ต้องสลักไว้บนแผ่นหินนั้น
้ อา อืมก็คือเป้าหมายอะไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานั่นเอง
อ่ะข้อต่อไปก็คือการหาไอดอล
Idol อืม
ดูซิว่าถ้าเรารู้สึกว่าเปลี่ยนวิธีการกันแล้ว
อืม
เปลี่ยนมา 20-30 วิธีการแล้วเราจะทำยังไงดีนะคะเราอ่ะคงไม่แบบคือฝนนะนับถือผู้ชายคนนึงก็คือผู้พันแซนเดอร์เคยได้ยินเรื่องของเขาปะ
<laughs> อ๋อ
ที่เขาอ่ะทำไก่ไปเสนออ่ะ
อา อืม
แบบกี่ที่กี่ที่เขาก็โดนปฏิเสธหมดเลยอ่ะแล้วตอนเนี้ยก็คือดู KFC ปัจจุบันดิเขาแบบปังมากแล้วก็เขาอ่ะมาประสบความสำเร็จตอนที่เขาอายุเยอะมากๆแล้วอ่ะ
อืม อืม
นั่นคือแบบบทเรียนที่ทำให้รู้ว่าอย่ายอมแพ้อ่ะมันมีอยู่จริงตอนนั้นเขาก็อาจจะยังไม่มีไอดอลก็ได้นะ
อืม ใช่ อืม
แต่โชคดีที่พวกเราอ่ะเกิดมาในยุคสมัยที่มีคนสำเร็จเต็มไปหมดแล้วเราอ่ะชี้เป้าได้เลยว่าฉันจะเป็นแบบคนนี้
เออ เออจะเอาแบบนี้นะ
ฉันจะเป็นแบบนี้ไปดูซิว่าเขาเริ่มมาจากอะไรเขาทำแบบไหนแต่ถ้าวันหนึ่งนะสิ่งที่เรามีอ่ะเราทำได้เก่งแล้วเราชำนาญแล้วอ่ะ
อืม อืม
เดี๋ยวมันจะมีหนทางเข้ามาข้อต่อไปนะคะก็คือการวางแผน
วางแผน
ถ้าเราเนี่ยจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเราจะต้องมี
อืม
step การไปยังไงบ้างซึ่งอันเนี้ยก็อยู่ใน
อืม
EP 1 เหมือนกัน
ใช่
นะ
อันนี้เราเอามาแบบแตกย่อยให้อีกทีหนึ่งเนาะ
จะต้องมีขั้นบันไดของตัวเองเนาะขั้นบันไดแต่ละขั้นที่เราจะเดินขึ้นไปอ่ะแน่นอนมันทดสอบศักยภาพของเราอยู่แล้วลองเราดิเดินลงบันไดกับเดินขึ้นบันไดอันไหนเหนื่อยกว่ากันขาขึ้นอ่ะกว่าจะก้าวได้แต่ละขั้นอ่ะเหนื่อยอ่ะยิ่งสูงขายิ่งสั่น
อืม อา อืม อืม
อันนี้ก็เหมือนกันนะคะการวางแผนชีวิตของเราว่าเราจะไปในแต่ละที่อ่ะแน่นอนมันจะต้องพบเจอกับสิ่งที่เราไม่เคยประสบพบเจอมาก่อนซึ่งเขาเรียกว่าแบบ
เออ
fear zone
อืม
fear zone ก็คือโซนที่โซนแห่งความน่ากลัว
อืม
คือเราอ่ะต้องบอกนะทุกคนอ่ะ เสาะหา
อืม
comfort zone
อืม
โซนที่เราจะอยู่แล้วเราสบายใจปลอดภัยแต่เมื่อไหร่ที่เราอยู่ใน comfort zone ของเราอ่ะมากพอแล้วอ่ะเราก็จะไปแบบ learning zone แล้วก็ fear zone ต่อใช่ปะไอ้
อา
fear zone เนี่ยแหละ
อืม
ถ้าใครที่ก้าวข้ามผ่านไม่ได้
อืม
คุณจะกลับมา ใน comfort zone ของคุณเหมือนเดิมซึ่งสมมติว่า
ใช่
comfort zone ของคุณอะวงเท่านี้ใช่ป่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณก้าวเข้าไปสู่ fear zone แล้วก้าวผ่านเข้าไปได้คุณจะไปสู่
อืม
growth zone ถูกไหม
อืม
แล้ววงกลมที่เป็น comfort zone ของคุณอะมันจะใหญ่ขึ้นไปข้อต่อไปที่เป็นข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายการเรียนรู้ด้วยตัวเองนั่นเองเนาะเนี่ยการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะก็คือสิ่งที่เราเนี่ยเป็นการฝึกฝนเนาะเหมือนเราเป็นนักเทรดเดอร์ใช่ไหมคะอ่ะเราอ่ะได้คำแนะนำได้ชุดความรู้มาจากคนที่มีความรู้เรียบร้อยแล้วและเราเนี่ยก็เอามาฝึกฝนด้วยตัวเองเนาะเหมือนตอนนี้ Academy ของเราอ่ะนักเรียนนะคะเราก็จะมีPGC ใช่ไหมคะนอกจากที่แบบเราสอนแล้วเราก็จะเป็นการเน้นให้ทำด้วยตัวเองเพราะว่าการทำด้วยตัวเองเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเรียนรู้ได้เร็วแล้วก็เข้าใจแล้วก็ตกผลึกได้เร็วก็คืออย่างการที่เรามา
อืม
backtest เนี่ยเราอ่ะได้ฝึก backtest จริงๆนะคะได้ดูว่าเทคนิคที่เราใช้เนี่ยเราอ่ะเข้าใจถูกต้องไหมเนาะ
ใช่
แล้วเราก็เอาไป forward test อันเนี้ยมันก็จะแบบเป็น step ไปนะคะเป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเองนั่นเองเนาะ
ใช่
อืม
อีกนิดนึงก็คือการเรียนรู้เนี่ยคือถ้าเราไม่ได้เรียนรู้ด้วยตัวเองอ่ะพี่ๆลองนึกภาพดูที่แบบเวลาเราดูโค้ดวางแผน
อืม
แต่เราไม่เคยวางด้วยตัวเองเลยพอไปเปิดกราฟอ่ะถึงจะดูมาเป็น10รอบแล้วอ่ะ
เออ
ไปเปิดกราฟแล้วตีเองครั้งแรกอ่ะงงนะ
อืม
เพราะเคยเป็นคนนั้นมาก่อน
ใช
เราอ่ะดูโค้ดทุกครั้งแล้วอ๋อโซนนี้โซนนี้ฉันจำได้
่ ฉันเข้าใจทุกอย่างเออ
H1 ใช่ฉันเข้าใจพอมาเปิดกราฟด้วยตัวเองเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะโซนตรงนั้นอยู่ตรงไหนวะทำไมตอนนี้เราหาโซนนั้นไม่เจออะไรอย่างเงี้ย
เออ เออพอมาทำเองงงเองใช่ป่ะ
งงเองนะคะแต่พอเราทำด้วยตัวเองไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม อืม
เราจะแบบอ๋อโซนเนี้ยพอเวลาโค้ชตีเราอ่ะตีไปก่อนโค้ชแล้ว
ใช่
พอโค้ชตีปุ๊บอ่ะนั่นไงใช่เลยเนี่ยเหมือนที่คิดไว้เป๊ะแบบนี้เลยพลังงานอ่ะมันจะมีออร่าบางอย่างนะคะที่ฉายออกมาให้เราเห็นและนี่เลยนะคะสิ้นปีนี้เราก็จะมีงานกาล่างานสำคัญของชาวเทรดเดอร์นะคะซึ่งรวบรวม3สถาบันนะสำหรับใครเนี่ยที่อยากไปสัมผัสตัวตนจริงๆไปสัมผัสออร่า
อืม อืม เออ อืม
ของอาจารย์เต้ยอาจารย์ซิ่งนะคะแล้วก็พี่ๆท่านอื่นๆโดยเฉพาะ
นะ
speaker ของเราคนพิเศษนะคะซึ่ง่เป็นคุณขุนเขานั่นเองนะคะก็สามารถซื้อบัตรกาล่านะคะแล้วก็ลงทะเบียนมาร่วมงานกันได้ซึ่งตอนนี้แอดมินของเรานะคะอยู่ที่ราคา
ใช นี่
3,900 บาทแต่วันนี้นะคะฝนกับอุ้ยเนี่ยมีโปรพิเศษมาให้นะคะถ้าใครที่สนใจมางานแล้วสั่งซื้อนะคะบอกว่า
ใช่
ขอไปงานกาล่าหน่อยค่ะแต่ขอใช้โควต้าของโค้ชฝนและโค้ชอุ้ยนะคะ
ใช่
จะลดเหลือเพียงใบละ 2,900 บาทเท่านั้นค่ะนี่
เย ตอน่นี้ได้มา5ใบนะคะรีบทักแอดมินได้เลย
บรรยากาศแห่งความมั่งคั่ง และพลังแห่งความสำเร็จรอคุณอยู่ที่นี่ Gala Dinner 2024 Infinite Wealth ค่ำคืนแห่งแรงบันดาลใจ โอกาส และพลังงานที่เต็มเปี่ยม ยกระดับให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จอีกขั้น Exclusive Talk Show อะไรคือกุญแจสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน โดยขุนเขาสินธุเสน ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา และการพัฒนาชีวิตที่พร้อมจะเผยเคล็ดลับสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนในทุกมิติ ค่ำคืนนี้คือโอกาสที่คุณจะได้เปิดประตูสู่ความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัดในกาล่าดินเนอร์ 2024 Infinite Wealth